ชาร์จจากบ้าน นะ ผมจะเป็นคนที่ไม่ชาร์จเต็มนะผมจะชาร์จประมาณเต็มที่เลยผมชาร์จ 90% ผมจะไม่ชาร์จแบตเตอรี่เต็มร้อยยกเว้นบางทีบางวันลืม เสียบแล้วก็เช้าลงมาเลยอันนี้มีถึง100แต่ผมจะพยายามไม่ชาร์จให้มันเต็มร้อย เพราะฉะนั้นชาร์จจากบ้าน 90% เนี่ยมันจะไปถึงตัว เพชรบูรณ์ตัวเพชรบูรณ์เลยนะ ตัวเพชรบูรณ์เลยเนี่ยแล้วก็ไปชาร์จที่ตัวเพชรบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ก็ จะไปถึงไอ้แยกไปน้ำหนาว ใช่ไหมแยกไปน้ำหนาวอันนั้นแบตจะเหลือประมาณ 60% แต่เราต้องขึ้นข้างบนเพราะนั้นเราจะไปชาร์จตรงแยกน้ำหนาวอีกครั้งหนึ่งให้ได้สัก 80% เพราะนั้นเราก็จะชาร์จแล้วก็เราก็ไปใช้วิ่งอยู่ข้างบนทั้งบนเขาค้อทั้งภูทับเบิก ซึ่งเดี๋ยวนี้มันสะดวกนะในความเห็นผมเนี่ยมันไม่ได้โอ้โห มันไม่ได้เป็นอะไรล่ะนรกเหมือนเมื่อก่อนนะไม่ใช่นะผมว่า มันเป็นอะไรที่สะดวกนะ และยิ่งถ้าเส้นขึ้นภาคเหนือนะ กรุงเทพไปนครสวรรค์ไปพิโลกเนี่ยโอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวนี้ แล้วมันไม่ใช่ปตท.เจ้าเดียวมันมี อีเล็กของอีแกตอีกใช่ไหมมีของ PEA ที่เขาไปร่วมกับบางจากอีกมันก็เพิ่มขึ้น มันก็เป็นทางเลือกนะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ตอนที่แบตเหลือ 20% รถมันโชว์ว่าวิ่งได้กี่โล
20% วิ่งได้ประมาณ110 โล
โอ้โหเยอะ
แต่ของผมเนี่ย ผมไม่ได้ปรับเป็น NEDC นะผมปรับเป็น Dynamic คือตามวิ่งจริง เพราะนั้นมันจะใกล้เคียง ทีแรกผมก็ กังวลเหมือนกันตัวเลขมันจะแสดงจริงไหมแต่พอปรับเป็น Dynamic แล้วเนี่ยตัวเลขมันได้จริง เวลาชาร์จถ้าเผลอชาร์จเต็มเนี่ยไม่ถึง412หรอก มันจะได้แค่409กิโล ชาร์จเต็มนะมันจะได้แค่409กิโลแต่ถ้าเป็น NEDC เนี่ยชาร์จเต็มมันจะได้412เพราะนั้นเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมันจะหายไปก็นั่นคือสภาพความเป็นจริง ทีนี้ในรถยนต์ BEV เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนนะ แบตเตอรี่ที่ติดมากับรถเนี่ย High Voltage แบตเตอรี่เนี่ยอย่างเนี้ย nominal capacity เนี่ย62 กิโลวัตต์เห็นไหม เนี่ย 60.5 นะ 62 กิโลวัตต์แต่ใช้ได้จริง usable capacity 60.5 หายไป อย่างผม 49.9 เนี่ยนะก็คือ 50 มันก็จะใช้ได้จริงๆตัวเลขไม่แน่นอนนะ แต่ละแบรนด์ที่เขาทำ buffer ไว้เนี่ย มันก็จะหายไปไม่ต่ำกว่า 2 กิโลวัตต์ถึง 5 กิโลวัตต์โดยประมาณ เพราะว่ามันจะเป็น buffer ที่เก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะส่วนแบตเตอรี่ก็จะเป็นชนิดลิเธียมไอออนขั้วบวกเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะฮะขั้วบวกเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แล้วก็มีเซลล์ทั้งหมด 126 เซลล์ อันนี้คือแบตเตอรี่นะ 126 เซลล์แพ็คเวลาแพ็คไปก็เป็น 126 เซลล์อนุกรมแล้วก็ 1 ขนานขนานกันด้วย แล้วก็อนุกรมด้วย เอา 126 นะครับ มาอนุกรมกัน แล้วก็มีขนานด้วย แรงดันนะ Architecture เนี่ยก็คือการดีไซน์เนี่ยอยู่ที่ 400 โวลต์นะครับ แต่ nominal เวลาหลังจากที่ชาร์จแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ต่ำกว่า 400 ก็คือ 403 โวลต์ อย่างเนี้ยเราจะเห็นว่าไอ้ 3.2 แต่พอเวลาไปชาร์จจริงเนี่ย มันจะไปอยู่ที่อาจจะไป 3.3 มันจะสูงขึ้นนะ
นะครับ
ครับ
ตรง 126 เซลล์1 parallel นี่แสดงว่ามันมี126 เซลล์เนี่ยของเขาเรียกอะไรนะสองโมดูล
ใช่
parallel กันนะ
แล้วก็ <coughs> การชาร์จก็ charge port ก็เป็นชนิดที่ 2 เป็น Type 2 แล้วก็ถ้าเป็น fast charge ก็จะเป็น CCS นะครับเป็น CCS2 ก็คือเป็น Combined Charging System นะครับ ถ้า Type 2 ก็คือหัวชาร์จทั่วๆไปนะครับนะหัวจ่ายไฟทั่วๆไป หัวลักษณะเนี้ยที่เราเรียกว่าเป็น Type 2 นะครับ ลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็น Type 2 เพราะนั้นเวลาเราชาร์จ เราก็เสียบแบบนี้นะไอ้ตัวนี้คือตัวที่ติดอยู่กับตัวรถ ตัวนี้ก็คือสายก็เสียบนะแต่ถ้าเป็น CCS2 CCS2 ก็คือตัวที่เป็น fast charge นะครับ หัวจะเป็นแบบเนี้ย CCS2 นะครับนะซึ่งข้างบนเนี่ยมันก็คือ Type 2 นั่นเองเนี่ย จริงๆถ้ามันไม่ติดตัวนี้มันก็เสียบได้ข้างบนนี้นะ ข้างบนนี้ก็คือหัว Type 2 นะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยสำหรับ Fast Charge หรือ CCS เนี่ย ตัวนี้คือไฟกระแสตรงบวกลบ มันวิ่งเข้าไปที่แบตเตอรี่เลย เพราะฉะนั้นในการชาร์จ ถ้าชาร์จที่เราเรียกว่าเป็น slow charge นะเป็น slow charge นะครับคือชาร์จช้า กับชาร์จเร็ว จะมีอยู่สองแบบ ชาร์จช้ากับชาร์จเร็ว ชาร์จช้า ก็จะมีอยู่สองแบบเช่นเดียวกัน ก็คือตัว 10 แอมแปร์ power 10 แอมแปร์กับ power ประมาณ 7 กิโลวัตต์โดยประมาณ ก็คือกินกระแสไฟประมาณ 32 แอมแปร์ที่เราเรียกว่า home charging อ่ะ Slow charge Slow charge ก็จะแบ่งเป็นตัวเล็กนะครับเราเรียกว่า CCID อันนี้จะประมาณ 10 แอมแปร์ แล้วก็จะเป็น wall box wall box อันนี้ประมาณ 32 แอมแปร์ อันนี้เป็น wall charge ส่วน fast charge Fast charge อันนี้ จะมีความแตกต่างคือกระแสนั้นว่าไปตามศักยภาพรถเราที่รับได้ Fast charge ก็จะใช้หัวตัวนี้ slow เนี่ยใช้หัว Type 2ตัวนี้ fast charge จะเป็น CCS2 หรือก็คือ Combine Charge System 2 ชนิดที่ 2 มันจะมี CCS1 กับ Type 1 นะครับ CCS1 กับ Type 1 CCS1 เนี่ยก็คือเป็น connector ชนิด J1772 ก็จะเป็นขนาดเล็กจะใช้กับพวกรถญี่ปุ่น รถญี่ปุ่นที่นำเข้าสำเร็จรูปทั้งคันมาขายบ้านเราเนี่ยจะเป็น CCS 1 นะครับ ทีนี้ในบ้านเราเนี่ยเอาเฉพาะบ้านเราเราก็ใช้ตรงนี้ เป็น fast charge อันนี้คือทั้งสองตัวเนี่ย จ่ายไฟกระแสสลับ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ นะ ให้กับ on board charger ให้กับเครื่องชาร์จ นะครับให้กับเครื่องชาร์จ เอาเครื่องชาร์จที่ตัวรถ นะ ใน BYD เนี่ยมันอยู่ที่ตัว Inverter Onboard Charger Inverter แล้วก็ DC to DC เนี่ยรวมอยู่ในชุดเดียวกัน ส่วนไอ้อะไรไอออนที่เราดูเมื่อวานไอ้ตัวซ้ายที่เราเห็นเนี่ย เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทางซ้ายอันนั้นเป็น onboard charger นะครับเพราะนั้นอันนี้คือเครื่องชาร์จ แบบนี้เราเรียกว่า ใช้กับ onboard ไอ้ตัวนี้เขาเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่า fast charge เขาเรียกว่า off board charger คำว่า on board ก็คือติดไปด้วย off board ก็คืออยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นไอ้ fast charge station charge เนี่ย มันมีเครื่องชาร์จตั้งอยู่ในตู้ ใช่ไหมตั้งอยู่ในตู้ในปั๊มอ่ะ เราเพียงแต่เอาไฟเอาสายไฟจากเครื่องชาร์จ จ่ายให้กับรถยนต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นดังนั้นการชาร์จ ด้วย fast charge จึงไม่ผ่าน onboard charger นะ การชาร์จด้วย fast charge ไม่ผ่าน onboard charger นะครับ แต่การชาร์จด้วย slow ทั้งตัวเล็ก CCID 10 แอมแปร์กับ 32 แอมแปร์ที่เป็น one box อันนี้ผ่าน onboard charger ทั้งหมด นะ ผ่าน onboard ไม่มีชาร์จด้วยระบบ AC นะครับไม่มีนะ บ้านเรามักจะชอบพูดกันคนที่อยู่ในวงการรถยนต์มักจะชอบพูดกันว่า มีชาร์จ DC แล้วก็ชาร์จ AC ไม่มีนะไม่มีนะครับท่านอย่าไปพูดนะ มีไหม เคยเจอบ้างไหมที่ชาร์จ AC ไม่มีแต่เวลาสื่อสารกันเนี่ยพวกกูรูรถทั้งหลายแหล่เนี่ยใช่ไหม รถรุ่นนี้มี AC ชาร์จมี DC ชาร์จไม่ใช่อ่ะ ผิด มันคือการจ่ายไฟ AC ถูกต้อง ให้กับเครื่องชาร์จแต่อย่าไปบอกว่า AC ชาร์จ แม้แต่พวกเอกสารที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตที่เราไปดูเนี่ยก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดนะ อย่าไปเชื่อทั้งหมดนะครับ ท่านต้องเข้าใจความเป็นจริงเข้าใจสัจธรรมก่อนว่า มันไม่มีการชาร์จแบตเตอรี่ด้วย กระแสไฟ AC ไม่มี แบตเตอรี่ต้องชาร์จด้วยกระแสไฟ DC เท่านั้น แต่ที่มาของกระแสไฟ DC ต้องมาจาก AC นะอันนี้ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นอย่าไปเหมารวมว่า AC charge DC charge ไม่ใช่ และ DC เนี่ยก็ไม่ควรไปเรียก DC charge ควรจะเรียกว่ามันเป็น fast charge มันเป็น fast charge เพราะว่าการชาร์จทั้งหมดมันชาร์จด้วยกระแสตรงทั้งนั้น DC หมดอะ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นการไปเรียก DC charge เอาแล้วข้างบน slow ก็เป็น DC เหมือนกันอ่ะ นั้น เราต้องแยกให้ออกนะครับเราต้องแยกให้ออกนะ ส่วน power อันนี้ที่ 7.4 เนี่ยอันนี้คือเป็น wall charge นะครับเป็น wall charge เนี่ย wall charging เนี่ยก็คือ wall box ตัวจ่ายไฟให้เนี่ย ในรถยนต์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 7.4 หรือ 7.3 กิโลวัตต์ นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ารถคันนี้ on board charger เท่าไหร่เนี่ยเราดูสเปคได้มันจะมี nameplate บอก ที่ on board charger มันจะมี nameplate บอก input 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ แล้วก็กระแส maximum กี่แอมแปร์ เช่น 32 แอมแปร์ก็ 220 คูณ 32 แอมแปร์ เราก็จะได้ power ออกมาใช่ไหม อันนี้เราดูได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นของ fast charge เนี่ยมันรับได้เท่านี้เห็นไหม BYD รับได้เท่านี้นะ รถผมก็รับได้ประมาณนี้ แต่คุณไปชาร์จตู้ 250 กิโลวัตต์ ได้ยังไม่ถึง100เลย นะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เข้าใจก่อนว่า รถในแต่ละคันมันก็มีข้อจำกัด ไม่ใช่ตู้ 200 เราคิดว่ารถเรามันจะได้ 200 กิโลวัตต์ ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับศักยภาพเนี่ย Fast Charge Power Max ได้สูงสุด 89 กิโลวัตต์ นะ เวลาในการชาร์จอันเนี้ยเป็น wall box เนี่ย ประมาณ 9 ชั่วโมง 45 นาทีเต็ม ถ้าเป็น CCID นะครับถ้าเป็น CCID ก็ 2 เท่าของอันเนี้ยประมาณ 20 กว่าชั่วโมง เต็ม CCID ก็คือไอตัวที่ตัวจ่ายไฟที่ติดรถมานะ อันเนี้ยได้ประมาณ 25 กิโล โทษ 25 ชั่วโมงเต็ม ถ้า fast charge ใช้เวลา 37 นาทีเต็ม อันนี้หมายถึงเต็มนะครับนะหมายถึงเต็มเลย ส่วนความสิ้นเปลืองเราดูอีกอันหนึ่งนะครับความสิ้นเปลือง ก็เราลองดูนะครับเวลาเรา ถ้าเราจะซื้อเราก็ดูเรื่องมันสิ้นเปลืองมากไหม183 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร นะ183 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรอันนี้คือวิ่งประมาณ80ไม่เกิน90นะ ถ้าเราวิ่งเกินกว่านี้ ความสิ้นเปลืองก็สูงขึ้น นะครับเหมือนน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นแหละ เราเหยียบมากมันก็กินมาก เราเหยียบ80มันก็ กินน้อยหน่อย เพราะนั้นเราก็อาจจะต้องใช้เป็นข้อมูลในการตรวจสอบ มาตรฐานที่ดีที่สุดเนี่ย WLTP นะครับ WLTP เป็นมาตรฐานที่ดีที่สุด คือมาตรฐานที่มันตรงกับการใช้งานจริงมากที่สุดนะครับ WLTP ถ้า NEDC เป็นมาตรฐานแบบ มาตรฐานที่มันค่อนข้างโอเวอร์ไปหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่รถยนต์ในบ้านเราที่ขายในบ้านเราทั้งหมดเนี่ยแม้แต่รถยนต์ต่างประเทศก็มักจะบอก NEDC เพราะมันจะได้ตัวเลขระยะทางที่เยอะ